ร่างกายของเราก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะดำรงชีวิตในการทำงานต่อไปได้
แล้วทหารที่บาดเจ็บจากการสู้รบเนี่ยก็ยังพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรก็ตามก็อยากจะกลับไปปฏิบัติหน้าที่ต่ออย่างสิบเอกสุทธิชัยเรื่อเรืองเนี่ยอยู่ที่กันทรลมศรีสะเกษนะครับคือได้รับบาดเจ็บจากการถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่บริเวณดวงตาเป็นหน่วยบินโดรนทิ้งระเบิดครับออกไปด้วยกันสี่นายตายสามรอดหนึ่งคือตัวเองเนี่ยรอดมาแค่คนเดียวนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือยี่สิบห้ากรกฎาคมที่ไปปฏิบัติภารกิจในการโยนระเบิดหย่อนระเบิดไปใส่กัมพูชาแต่ตอนนั้นน่ะตัวเองอยู่จากจุดปะทะประมาณสักห้าร้อยเมตรกำลังก้มเก็บของระเบิดตอนนั้นทำให้เพื่อนเสียชีวิตทั้งหมดสามนายตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บบริเวณดวงตาตอนนั้นฝ้ามัวไปหมดเลยแล้วมีการผ่าตัดกลับมาบ้านตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาตาซ้ายยังมัวอยู่นิดหน่อยนะครับต้องใช้น้ำตาเทียมส่วนแขนก็มีการผ่าตัดเย็บไปสามชั้นเย็บกว่าร้อยเข็มนะครับตอนนี้ก็แข็งแรงและดีขึ้นเรื่อยๆอยากจะขอบคุณการดูแลจากแม่ทัพภาคที่สองด้วยที่ให้เกียรติทหารทุกนายแล้วก็บอกว่าถ้าหายแล้วจะกลับไปรับใช้ชาติต่อแต่อยากมีข้อเสนอนิดนึงว่าอยากให้ทหารทุกนายมีแว่นป้องกันสายตาเพราะนี่เป็นจุดสำคัญเป็นจุดที่อ่อนโยนที่สุดถ้าเกิดเหตุแบบนี้จะได้ไม่ได้อันตรายที่ดวงตาอีก
เป็นเรื่องที่ดีครับที่ มีการเข้ามาให้กำลังใจลูกน้องนะครับ ครับผม
คือ ถ้าสมมติว่าเราหายเป็นปกติแล้วเรายังอยากจะเข้าไปรับใช้ไหมคะหรือว่ายังไงเป็นทหารเหมือนเดิมไหม
ครับก็เป็นยังเป็นเหมือนเดิมครับเพราะว่าร่างกายของเราก็ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะดำรงชีวิตในการ ทำงานต่อไปได้ ครับ
ยังอยากจะเข้าไปหน้าแนวอยู่ไหมครับพี่
ถ้าในส่วนตรงนี้ ถ้าผู้บังคับบัญชา มีความประสงค์ที่จะให้ผมไปผมก็พร้อมที่จะไปเหมือนเดิมครับ
โอ้
ว่า
ชายชาติทหารจริงๆแล้วหัวใจพี่นี่สุดยอดนะฮะคือแม้ว่าจะยังบาดเจ็บแต่ถ้าผู้บังคับบัญชาสั่งก็พร้อมไปแล้วก็อยากไปด้วยแต่จริงๆคือทหารแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกชุดปฏิบัติการพิเศษหรือรบพิเศษเขาจะมีแว่น goggle น่ะก็คือเป็นแว่นคล้ายๆแว่นสกีเนี่ยนะฮะที่มันจะปิดบังทั้งหมดเลยเพื่อที่จะ save เรื่องสายตาแล้วก็บางทีเป็นแว่นกันแดดที่กันสะเก็ดแต่ว่าถึงเวลาปฏิบัติงานหน้างานจริงๆคือเราก็ไม่รู้บางคนอาจจะไม่ถนัดไงใ
อืม
ไม่
ค่ะ
ช่ไหมเพราะมีเออ
สะดวกต่อการมองเห็น
หรืออาจจะอยู่ระหว่างการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่
และอีกอย่างหนึ่งคือแว่นตากันสะเก็ดเนี่ยมันมีขายนะที่เป็นเกรด military คือเกรดกองทัพราคาแพงนะฮะหลักพันบางอันดีๆเนี่ยเป็นหมื่นเลยหน้าตาเหมือนแว่นที่พี่เขาใส่นี่แหละฮะแต่มันกันสะเก็ดได้